สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้า BFSU หรือ Beijing Foreign Study University ภาษาจีนมาเรียกว่า Beijing 外国语大学มหาลัยนี้มันก็จะดังด้าน business นะคะ นี่ก็จะเป็นรอบมหาลัย ก็ค่อนข้างจะเจริญคนเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เนี่ย ตรงนี้มันก่อสร้างอยู่ ก็อาจจะดูรกๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในอีกทีเนาะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มันเป็นทางเข้ามหาลัย
ที่เห็นนี้นะคะเป็นห้องเรียนสำหรับ นักเรียนปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัย ปักกิ่ง Foreign Studies University เป็นมหาวิทยาลัยสำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติโดยเฉพาะ
Depends on their choices.
ตอนนี้
Yes.
เรากำลังเดินตามอาจารย์รับการแนะนำ ห้องเรียนห้องหนึ่งจะมีนักเรียนไม่เกิน 25 คน
也是在那个学校的，就是我们这个楼正对着的那条街，大概走1分钟。然后 East Campus 也有食堂。
在这食堂好吃吗？
<laughs> 便宜。
哦，便宜是便宜啊，好吃吗？
可以啊，我们每天都在那边吃啊。
真的？
对啊。 <laughs> 这个是老师的一个会议室，然后有时候也会用来给学生上课。
เดี๋ยวเราจะไปดูหอพักกัน นะคะ